รู้จักเบิดซุคนน่ะโลด ไปช่องใดก็ได้ แคปหน้าจอไว้ก่อน ช่องใหม่ค่ะ เออ ฝากช่องใหม่ของอั่น อันนี้หลานพี่ระวีเด้อ หลานคุณพี่ระวีเด้อพี่น้อง ฝากช่องใหม่เพิ่น สวัสดีอ้ายบุญก่อน ได้แฟนใหม่แล้วบ่ลืมแฟนเก่า <laughs> คำนี้คือซึ้งคัก ขอบคุณหลายๆเด้อ <laughs> บ่ลืมน้องบ่ลืมนุ่ง ขอบคุณหลายๆเด้ออ้าย สวัสดีครับน้องมิ้น น้องมิ้นนี่น้องใหม่ในวงการเด้อ เพิ่นเฮ็ดใหม่ หลานของพี่ระวีเพิ่นเฮ็ดให้ลูกให้หลานเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากให้ลูกหลานไปเล่นเกมเลย เพิ่นว่าให้มาเล่น YouTube ว่าซั้นเลาว่า <laughs> เล่น YouTube ดีกว่าไปติดเกมว่าซั้นเลาว่า <laughs> เลาก็เลยอยากให้ลูกให้หลานมาเฮ็ด YouTube <laughs> อ้ายบุญก็สวัสดีน้องมิ้นเด้อน้องมิ้น ขอบคุณหลายๆเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณอ้ายบุญหลายๆเด้อบ่ลืมแฟนเก่า <laughs> ขอบคุณหลายๆมาเป็นกำลังใจให้น้องให้นุ่งอีก ให้สุขภาพแข็งแรงยาวๆยิ่งขึ้นไปข้างหน้าเด้ออ้าย เฮ็ดอิหยังบ่สมพอได้ก็ให้ได้บ่สมพอรวยก็ให้รวย สุขภาพดีเบิดซุคนเทิงครอบครัวเด้อ ขอบคุณหลายๆ เป็นหวัดพี่น้อง อั่น อาบน้ำสระหัวคุมื้อเทิง อั่น ตากฝนขัดพื้นขัดหยังให้เขางวดนี้ว่าสิบ่ตากฝนดอก เพราะว่าเป็นหวัดบ่เซาจักเที่ยหลายว่าสิขัดพื้นเขาก็บ่ขัดดอกสิเอาน้ำประปาขัดเอา แต่ก่อนนี่ อั่น ขัดยามใดก็ตากแต่ฝน ตากแต่ฝนขัดพื้นให้เขา ก็เลยสิบ่อันนั้นดอกสิเอาน้ำประปาขัดเอา ประหยัดน้ำช่วยเขาหลายเจ้าของเลยสิตาย ได้เฮ็ดอิหยังมาเนาะคือดังแรงแท้ได้เฮ็ดอิหยังมาคือดังแรงแท้เนาะได้ส่ง LINE มาให้ดังคักดังแน่ อันช่องนี้ก็ขึ้นบ่โดนดอกเอา อั่น ยี่สิบนาทีก็พอพี่น้องเพราะว่าช่องหนึ่งเปิดไว้อยู่ เพราะ อั่น ช่องหนึ่งนั่นยังบ่ทันผ่าน เปิดเอาชั่วโมงเลยเปิดโดนช่องนั้น เดือนนี้หัวแต่ได้เหรียญเดียวนะ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อสองล้านดวงใจพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไฮไลต์จักหน่อย มื้อวานมื้อก่อนนี่ก็วันวันอาทิตย์เออวันอาทิตย์ล่ะไปหาแม่ วันอาทิตย์ไปหาแม่โอ๊ยไปเห็นแล้วเหลือโตนชาติเลาเลาไปอยู่ อั่น อั่นเอาหนีจากอุดรมาก็มา อั่น อยู่นำหลานก็ส่ำอยู่ผู้เดียวคือเก่า อั่น บ้านก็อยู่ใน อั่น หลืบในป่าพู้นเป็นตาย้านตาย้านเหลือโตนชาติเลาอยู่เลาก็อยากกลับอุดรกลับไปพู้นก็บ่แม่นหยังดอกน้องราวีน้องชายเมาแล้วสิฆ่าแต่แม่เบิดปีเบิดชาติก็เลยเอาเลามาทางพี้ผู้เฒ่าก็อยากคิดฮอดบ้านบัดนี้คิดฮอดบ้านก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเอาไปพู้นก็บ่มีคนอยู่นำมาพี้ยังว่าลูกหลานหลายคนเขามาทำงานนั่น อั่น หม้องเฮ็ดงานนั่นก็บ่ค่อยได้ดีปานใดดอกพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดีได้แต่งานบ่อันนั้นเงินทองก็บ่ค่อยมีลูกหลานก็ดายเห็นแล้วพากันกิน